ใครเคยทานข้าวเม่าบ้างคะ วันนี้ยายวิไลจะพาทำข้าวเม่าคลุกนะคะ ส่วนผสมก็จะมีข้าวเม่า มีน้ำมะพร้าว มีมะพร้าวขูด เกลือ น้ำตาลทรายเล็กน้อย ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะข้าวเม่ามันหวานแล้ว แล้วก็งาขาวคั่วบุบค่ะ ทีนี้วิธีทำเราก็จะเอาข้าวเม่าใส่ลงไปในชามผสมก่อน ข้าวเม่าใส่ในชามผสม แล้วก็เติมด้วยน้ำมะพร้าวนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วก็คนเบาๆเสร็จแล้วก็ใส่เกลือค่ะ นิดหน่อย เกลือ ใส่น้ำตาล น้ำตาลก็แล้วแต่ความหวานที่เราทำที่เราชอบนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่มะพร้าวขูดลงไป ผสม ไม่ทำมากค่ะ เพราะว่ากินคนเดียว นี่เราก็คนผสมให้เข้ากัน เติมงาคั่วลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง ให้ข้าวเม่ามันได้ดูดเอาน้ำมะพร้าวเข้าไป อิ่มตัวแล้วเราค่อยรับประทานค่ะ เราจะทานแบบสุดๆเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องปรุง ก็อร่อยดีเหมือนกัน กินได้หลายแบบหลายวิธี จะกินโดยเอากล้วยน้ำว้าสุก มากลิ้งมาคลุกกับข้าวเม่ากินก็ได้ หรือจะทำเป็นกะทิก็ได้ ไปนึ่งใส่กอยก็ได้นะคะ นี่เราก็จะพักไว้ได้อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทิ้งไว้ให้มันอิ่มตัว ดูดน้ำมะพร้าวเข้าไป ก็จะยิ่งนุ่ม เสิร์ฟได้แล้วนะคะ คุณค่าที่เราได้รับจากข้าวเม่าช่วยให้สุขภาพดี ช่วยสุขภาพจิตดี ช่วยปรับระดับกลูโคส 3 ช่วยระบบการทำงานของสมองดี 4 ช่วยบำรุงกำลัง และ 5 มีสารอาหารที่ส่งผลดีต่อสุขภาพค่ะ